อ๋อ
ฮะ
นั่นมันตัวอะไรน่ะยังกับสัตว์ประหลาดสามหัวไม่มีผิดเลย
โอ้โอ้ไม่นะฉันกลัวจังเลย
ถ้าโดนไฟแบบนั้นอีกที วอชคาร์ของเราต้องละลายแน่ๆ
เราไม่มีทางเลือกต้องใช้ Ultra Key กันแล้วล่ะทุกคน
Ultra Change
Ultra Change
On
ไม่ต้องกลัวมันนะ
ฮะ
พวกเรามาโจมตีพร้อมกันเลย
รับทราบแล้ว
Mega Pulse Bomb
Blessing Ball ยิงได้
ยิงได้
ปล่อยให้ฉันเอง Wonder Love Beam ยิงได้
ตาฉันบ้าง Strong Rocket Punch ยิงได้ ไม่จริงอ่ะไม่บาดเจ็บเลยเหรอ โอ้แย่แล้วล่ะมันเก่งจริงๆแฮะแบบนี้พวกเราก็แข็งตายหมดนะสิ
นั่นน่ะยังกับสัตว์ประหลาดจริงๆเลยน้ำแข็งกับไฟแล้วมันก็ยังโจมตีด้วยกระแสไฟฟ้าได้อีก
ฉันหาจุดอ่อนมันไม่เจอเลย
ฮะ
ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอกใช้พลังงานสูงสุดเลย Body Heating เปิดใช้งาน
Strong Gatling Gun ยิงได้ โอ้ยไม่ว่าเราจะใช้มุกไหนก็เหมือนจะได้ผลเลยสักอย่างเดียวเราเสร็จแน่ๆ
<laughs> แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้มันก็ยังไม่จบหรอกมาเถอะเราจะเสียกำลังใจไม่ได้นะ
แต่ดูแล้วไม่ว่าทำอะไรก็ไม่ได้ผลเลยนะแล้วเราจะทำอะไรได้อีกล่ะ ฉันทนแบบนี้อีกต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะต่อไปนี้ฉันจะโจมตีครั้งสุดท้ายแล้ว
อาริยาเข้าไปโจมตีคนเดียวมันอันตรายเกินไป
Wonder Love Beam ยิงได้ ฮะ
สุดกำลังรวบรวมพลังแล้วล่ะนะ
โซน่าอยู่ในอันตราย
โอ้โซน่า
เอวานไปนายต้องช่วยโซน่าให้ได้ เอวาน
ฮะ
เอวาน เอวาน
โอ้ เอวานโอ้ไม่นะ ฉันเป็นคนผิดเอง ฉันขอโทษนะรอย นี่เป็นเพราะฉันเองแท้ๆเลย
เราจะทำไงต่อดีล่ะมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
ฮะเอวาน มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
อ่า
บลูวิล
Demon Claw ยิงได้
ใคร
ตั้งสติให้ดีไม่อย่างนั้นถ้ามันโจมตีอีกทีเราแพ้แน่
ได้ เราจะสู้
รอย
รอย
นายไม่ต้องห่วงฉันหรอกไปสู้กับมันซะ
ได้รอยฉันจะไม่ยอมให้มันรอดไปได้เด็ดขาดไม่มีทาง
ใช่แล้วพวกเราจะไม่มีวันถอยเด็ดขาดเราจะสู้จนถึงที่สุด
ฉันจะร่วมต่อสู้กับพวกนายด้วยอย่างน้อยก็จนกว่าศึกนี้จะจบลง
ขอบใจมากใคร ดูวิล Mega Win Booster เปิดใช้งาน
Demon Glow ยิงได้
Strong Rocket Punch ยิงได้เลย
เอาละทุกคน Power Coil Attack
ได้เลย Power Coil Drive
Power Coil Attack เปิดใช้งาน
เปิดใช้งาน
ฮะ
เย้ได้ผลแล้ว
เราจะไม่ทำให้การเสียสละของเอวานต้องสูญเปล่า ทุกๆคน มาสู้กันให้ถึงที่สุดเถอะ
อืม
ไปเถอะเราไม่มีเวลาแล้วรีบเข้าไปข้างในดีกว่า
อะฮะ อืม